ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ก่อนจะพูดถึงว่าใยแก้วเป็นอันตรายหรือไม่ ควรทำความเข้าใจก่อนว่าใยแก้วเกิดจากการหลอมละลายและแข็งตัวของซิลิก้า ซึ่งเป็นวัตถุดิบจากแก้ว นิยมใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ทำฉนวนป้องกันความร้อน หรือฉนวนไฟฟ้า ใช้เสริมแรงวัสดุประเภทพลาสติกให้มีความเหนียว ไม่เปราะหักง่าย เป็นต้น หลายท่านรู้สึกไม่วางใจในวัสดุใยแก้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ฉนวนใยแก้วกันความร้อน ซึ่งเป็นของใกล้ตัวที่ใช้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือน โดยสภาพเส้นใยเกาะกลุ่มเป็นจำนวนมาก ดูน่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อผิวหนัง และเกรงว่าจะทำให้เกิดโรคมะเร็งด้วย ทั้งนี้เรื่องของฉนวนใยแก้วที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง มักเกิดจากความเข้าใจผิดว่าฉนวนใยแก้วเป็นวัสดุอันตรายเช่นเดียวกับใยหิน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว วัสดุใยหินประกอบขึ้นจากใยที่มีโครงสร้างเป็นรูปดาว และมีขนาดเล็กกว่า 3 ไมครอน ซึ่งเป็นขนาดที่มนุษย์สามารถสูดดมเข้าไปในปอดได้ ใยหินจึงถูกจัดเป็นวัสดุที่อันตราย เป็นสารก่อมะเร็ง แต่สำหรับฉนวนใยแก้วจะมีลักษณะโครงสร้างเป็นท่อนทรงกระบอกที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะเข้าถึงปอด นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ฉนวนใยแก้วในท้องตลาดที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เป็นฉนวนกันความร้อน SCG รุ่น Stay Cool ได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติ หรือ IARC ขององค์การอนามัยโลกว่า ใช้ใยฉนวนที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เป็นต้น ดังนั้นฉนวนใยแก้วจึงเป็นมิตรต่อสุขภาพ และยังได้รับความนิยมเป็นอย่างกว้างขวาง ทั้งในยุโรป อเมริกา และอีกหลายประเทศทั่วโลก ทั้งนี้การใช้ฉนวนใยแก้วยังมีข้อดีเรื่องความปลอดภัยอีก อย่าง คือ เป็นวัสดุแม้จะติดไฟ แต่ก็ไม่ลามไฟ โดยทั่วไปวัสดุใยแก้วมักจะใช้ควบคู่กับวัสดุอื่นๆ เช่น ใช้ตัวประสานช่วยยึดใยฉนวนให้ติดกัน ใช้เสริมกับพลาสติกเพื่อให้มีความยืดหยุ่นไม่เปราะเป็นต้น บางครั้งเมื่อผสมกันแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็น Fiberglass และบางทีวัสดุที่ผสมกับใยแก้วเป็นวัสดุที่ก่อให้เกิดอันตราย หรือให้ความรู้สึกอันตราย เช่น มีกลิ่นเหม็น ก่อให้เกิดอาการแพ้ เหตุผลเหล่านี้อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดว่าใยแก้วเป็นวัสดุที่อันตราย อย่างไรก็ตามวัสดุใยแก้วเองก็มีโอกาสทำให้ผิวหนังคันระคายเคืองได้บ้าง โดยเฉพาะคนที่มีอาการแพ้วัสดุประเภทใยควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสใยแก้วโดยตรง เช่น เลือกใช้ฉนวนใยแก้วที่มีฟอยล์หุ้ม หรือหากต้องทำงานกับวัสดุใยแก้วโดยตรง ก็ควรแต่งกายมิดชิด และใส่ผ้าปิดจมูก อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับความอันตรายของวัสดุคือ คุณสมบัติเรื่องการลามไฟ ฉนวนกันความร้อน และกันเสียงบางประเภท เมื่อโดนเปลวไฟจะติดไฟและลุกลามอย่างรวดเร็ว บางชนิดหยดเป็นลูกไฟ บางชนิดก่อให้เกิดควัน ในขณะที่ฉนวนใยแก้วมีคุณสมบัติเพียงแค่ติดไฟแต่ไม่ลามเท่านั้น จึงนับว่าเป็นอันตรายน้อยกว่าฉนวนอีกหลายประเภท และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ